สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนชาวราศีกรกฎนะคะการพยากรณ์จะมุ่งเน้นกลุ่มดาวใหญ่และดาวจรประจำเดือนเป็นหลักนะคะเป็นการดูแบบเกณฑ์กว้างๆทั่วไปไม่ได้เจาะจงมุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะฉะนั้นให้เพื่อนๆทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะอาจารย์จะอ่านแบบภาพรวมและสรุปนะคะและจะมีปิดท้ายเป็นการพยากรณ์โดยใช้เสียงของ เอ ไอ นะคะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลและยุคแห่ง เอ ไอ โลกเทคโนโลยีค่ะสิ่งหนึ่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็ถือว่าสำคัญในคลิปนี้ก็จึงนำระบบของ เอ ไอ เอามาพยากรณ์ร่วมด้วยนะคะฉะนั้นหากมีการสะกดผิดใดๆก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะเพื่อนเป็นการทดลองในคลิปแรกนะคะ อันดับแรกอาจารย์จะพยากรณ์ภาพรวมและสรุปไว้ก่อนนะคะเพื่อให้เพื่อนๆที่ติดตามเป็นแฟนคลับนะคะฟังนะคะในช่วงต้นก่อนนะคะ ในเดือนนี้ค่ะเดือนกรกฎาคมนะคะกลุ่มดาวใหญ่ที่สำคัญสี่ดวงด้วยกันคือดาวพฤหัสดาวมฤตยูดาวพระเสาร์และราหูค่ะสถิตอยู่ในภพเรือนตลอดทั้งเดือนและตลอดทั้งปีเลยค่ะก็ส่งผลการเปลี่ยนแปลงหลากหลายอย่างนะคะมาดูดาวแรกเลยคือดาวพฤหัสมีการโคจรย้ายตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะเข้าสู่ภพเรือนวินาศด้วยนะคะตลอดทั้งเดือนนี้จนถึงสิ้นปีเลยส่งผลอะไรภาพใหญ่นะคะเป็นการพยากรณ์แบบระยะยาวเลยแต่ก็ส่งผลต่อเดือนนี้นะคะฉะนั้นดาวพฤหัสส่งผลด้านอะไรในเดือนนี้คือเรื่องของนะคะความรู้นะคะฉะนั้นค่ะต้องแอคทีฟนะคะสนใจศึกษาหาข้อมูลใหม่ๆเลยเพราะดาวพระศุกร์จะเกี่ยวดาวพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับความรู้การเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับระบบใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในองค์กรบริษัทนำพาสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำให้เราต้องไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั่นเองนะคะนั่นคือเกี่ยวกับเรื่องความรู้ในทางการงานการใช้ชีวิตรวมถึงดาวพฤหัสจะยังหมายถึงเรื่องของธรรมะด้วยนะคะคุณอาจจะสนใจด้านธรรมะนะคะเพราะดาวพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณธรรมะด้วยสนใจอยากปฏิบัติธรรมสนใจอยากเรียนรู้หรือเข้าไปฟังหรือนะคะมีข่าวนะที่เกี่ยวข้องกับธรรมะรวมถึงความสงบด้วยค่ะพลังงานด้านจิตใต้สำนึกนั่นเองนั่นเองนะคะจะค่อนข้างโดดเด่นค่ะและรวมถึงโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่าเกื้อหนุนด้วยนี่คือด้านดีๆของดาวพฤหัสค่ะมาดูต่อมาค่ะดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งกระแสใหม่เทคโนโลยีนะคะถ้าด้านดีนะคะมฤตยูจะเกี่ยวข้องกับกระแสใหม่ นะคะโลกการเงินนะคะโชคลาภเพื่อนร่วมงานสิ่งใหม่ๆการพบปะการเปลี่ยนแปลงนะคะแบบไม่ตั้งตัวรายได้จากเทคโนโลยีใดรายได้จากกระแสใหม่ๆฉะนั้นอย่าอยู่เฉยค่ะยุคนี้ยุค เอ ไอ อย่างอาจารย์เป็นหมอดูยังใช้ระบบ เอ ไอ หรือศึกษาสิ่งเหล่านี้ค่ะ เอ ไอ เอามาช่วยเขียนหนังสือก็ได้ค่ะนะคะอ่าฉะนั้นลองศึกษาสิ่งใหม่ๆนะคะยุคนี้เป็นยุคที่นะคะถ้าเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพัฒนาตนเองและนำสิ่งใหม่ๆมาก็จะ มีโอกาสดีๆนะคะฉะนั้นดาวมฤตยูส่งผลเรื่องออนไลน์โซเชียลมีเดีย นะคะงานค้าขายออนไลน์และก็อะไรที่เป็นโลกใหม่ๆกระแสใหม่ๆคุณจับคุณเรียนรู้ก็มีโอกาสดีช่องทางรายได้เข้ามาฉะนั้นมีเกณฑ์มีโชคลาภจากกระแสใหม่ๆมีโชคลาภจากการลงทุนมีโชคลาภจากโชคลาภจากดิจิตอลมีนะคะรายได้ค้าขายดีเลยช่วงนี้ค่ะนะคะนักคอนเทนต์นะคะก็นะคะจะมีแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะถ้าเป็นนักคอนเทนต์ลองไปศึกษาดูนะคะนี่คือจุดดีๆของดาวมฤตยูจุดอ่อนของดาวมฤตยูคือเบื่อ หน่ายง่ายเพราะเป็นดาวแห่งดาวแห่งการทำร้ายค่ะนะเขาก็เรียกว่าทำลายล้างนั่นเองดาวบางทีก็เบื่อหน่ายนะคะอ่านิเวกตัวเองถ้าด้านจิตวิญญาณดีเลยนิเวกก็คือไปศึกษาธรรมะอย่างนี้ดีค่ะแต่อย่าถึงขั้นทิ้งงานนะคะอ่ะนี่คือดาวมฤตยูดาวต่อมาดาวพระเสาร์ดาวแห่งนะคะความสำเร็จค่ะพอโยกเข้าภพเรือนสุภาคือความสำเร็จความสำเร็จจากการตั้งใจ เพียรพยายามอดทนในช่วงที่ผ่านมาที่คุณเหนื่อยยากลำบากเดือนนี้ได้รับผลลัพธ์ดีๆเกิดขึ้นฉะนั้นข้อดีจุดของข้อดีดาวพระเสาร์ทำอะไรจริงจังมีระบบมีระเบียบอดทนขยันขันแข็งนะคะตรงนี้จุดดีนะคะระยะยาวสิ่งที่คุณขยันประสบความสำเร็จนั่นเองนี่คือจุดดีและดาวพระเสาร์อยู่ในภพสุภาใครอยากมีบ้านมีรถขยันลุยเลยค่ะเพราะคุณมีเกณฑ์มีทรัพย์สินด้วยเช่นเดียวกันเรียนต่อนะคะการสอบใดๆขยันลุยเพราะจะประสบความสำเร็จวางรากฐานชีวิตที่มั่นคงนั่นเองนะคะนี่คือจุดดีของดาวพระเสาร์เกี่ยวกับรากฐานความมั่นคงอสังหาริมทรัพย์ความสำเร็จค่ะมาดูต่อมาดาวใหญ่ต่อมาดาวราหูค่ะโยกเข้าภพเรือนมรณะค่ะนะคะมีทั้งจุดดีจุดต้องระมัดระวังถ้าด้านดีของดาวราหูนะคะจุดดีของดาวราหูงานที่เกี่ยวกับออนไลน์โซเชียลมีเดียศิลปินนักร้องนักคอนเทนต์กันนี่คือจุดดีเลยของดาวราหูการเมืองหมอดูนะนะคะที่นะคะ เราเห็นนะคะอ่าหมอดูก็ยังดังอยู่เห็นไหมช่วงนี้ค่ะราหูยังเกี่ยวข้องกับอะไรอีกนะคะจิตวิญญาณด้วยค่ะนะคะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะจุดอ่อนของราหูคือบางครั้งเชื่ออะไรง่ายหลงอะไรง่ายนี่คือจุดอ่อนนะคะเป็นเพียงเกณฑ์เท่านั้นไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นนะคะเพราะแต่ละคนอยู่ที่สติปัญญาบุญกุศลบารมีแต่ละคนค่ะฉะนั้น สิ่งหนึ่งเราก็ต้องมีสติอย่าเชื่อคนง่ายอย่าไว้ใจใครง่ายแค่นั้นเองนะคะ ช่วงนี้มันก็มีทั้งคนหลอกลวงนะคะ มีทั้งด้านมืดด้านเทาเราก็เลือกอยู่ที่ตัวเรานะคะ คบมิตรดีก็พาเราไปด้านดีๆนั่นเองนะคะอ่ะจุดต่อมาดาวราหูจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันไม่ไม่ได้ตั้งตัวเปลี่ยนแปลงในองค์กรบริษัทชีวิตค่ะ ระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องสีเทาด้านลับ แอบปิดบังซ่อนเร้นพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย รวมถึงการใช้จ่ายเงินนะคะฟุ่มเฟือยหรือตามใจอารมณ์ตัวเองก็อาจจะทำให้เราสร้างภาระเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเอง นี่คือจุดด้านมืดของดาวราหูนะคะ เนื่องจากมันเข้าสู่ภพมรณะก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะอ่ะมาสรุป ดาวจรกันบ้าง ดาวจรในเดือนนี้ ดาวพระศุกร์โยกเข้าเรือนการงานส่งผลอะไร ดาวพระศุกร์เกี่ยวกับเงินด้วย โดดเด่นมีเสน่ห์นะได้รับความนิยมโอกาสดีเข้ามาจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นี่คือจุดดีของดาวจรในเดือนนี้จะส่งผลระยะสั้นๆ คือเดือนนี้นะคะ งานศิลปะงานบริการค่อนข้างดีงานที่ช่วยเหลือเกื้อหนุนคนนะคะ จะไปได้ดีนะคะ มาดูต่อมาคือดาวพระพุธดาวอาทิตย์โยกเข้าภพเรือนวินาศนะคะ ฉะนั้นนะดาวพระพุธจะเกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารดาวอาทิตย์สติปัญญานะคะ ข้อเสียของดาวอาทิตย์คือใจร้อน ดาวพระพุธบางทีพูดมากจนเกินไปนี่คือข้อเสีย ฉะนั้นเวลามันโยกเข้าภพเรือนวินาศก็ต้องระวังพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ ไม่พูดอะไรที่เกิดดราม่าโดยเฉพาะหากเป็นนักคอนเทนต์นักพูดที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ต้องเลือกพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นระมัดระวังคำพูดเท่านั้นเอง อะไรไม่มั่นใจเราก็นิ่งไว้นะฝึกสติฝึกสมาธิไว้จะดีค่ะ โดยเฉพาะหากใครเป็นคนที่ใจร้อนค่ะ จุดดีของดาวพระพุธดาวอาทิตย์โยกเข้าสู่พระนะคะ ถ้าด้านดีคืออะไรนะคะ ถ้าด้านดีช่วงนี้ค่ะ ก็สติปัญญาดีนั่นเองนะคะอ่า connection การติดต่อการสื่อสารนั่นเองนะคะอ่ะอย่างที่อาจารย์บอกมันมีทั้งจุดอ่อนจุดดีนะคะ ฉะนั้นจุดอ่อนเราก็อย่าใช้เยอะ อย่าคิดมาก อย่าฟุ้งซ่าน อย่านะคะ และก็คำพูดนะคะ มาดูดาวต่อมาดาวพระเกตนะคะ เข้าสู่ลัคนาของชาวราศีกรกฎ ส่งผลอะไรพลังใจค่ะ เพราะดาวพระเกตจะเกี่ยวกับจิตวิญญาณ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวกับด้านธรรมะหมายเลขเก้า ความก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ส่งผลช่วงนี้ค่ะนะคะ เป็นที่เกมขามคนเกรงใจมีเสน่ห์นะคะ มีจิตสัมผัสที่ดีลึกลับนะคะ คนก็อยากเข้าหานะคะ เคารพศรัทธานั่นเขาเรียกว่าบุญเก่าเกื้อหนุนด้านจิตวิญญาณสื่อสารนะ ช่วงนี้คุณอาจจะสนใจด้านจิตวิญญาณสนใจด้านตัวตนระดับสูงก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะจิตวิญญาณมนุษย์เราค่ะ ไม่มีคำว่าเสื่อมโลกใบเนี้ยมันเสื่อมได้แต่จิตวิญญาณหรือจิตแท้ๆเราไม่เสื่อม ฉะนั้นพัฒนาตนเองค่ะ และที่สำคัญหมอดูที่แม่นยำคือจิตวิญญาณของทุกท่านนะคะ อย่างตำราหมอดูเนี่ยเป็นเพียงแค่เกณฑ์แนวทางเท่านั้นค่ะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดกับทุกคนนะคะเป็นเกณฑ์ฉะนั้นสิ่งหนึ่งคือบุญกุศลบารมีก็คือการฝึกสติปัญญานี่แหละเขาเรียกว่าบารมีค่ะจะทำให้ทุกคนนะคะชีวิตไม่เหมือนกันก็เพราะสติบวกปัญญาค่ะในที่นี้หมายถึงจิตวิญญาณนะคะเพื่อนและเราทุกคนสามารถพัฒนาได้หมดเลยค่ะเพราะเรามีสติปัจจุบันเหมือนเหมือนกันค่ะอ่ะมาดูต่อมาค่ะดาวอังคารโยกเข้าภพเรือนการเงินนะคะกดุมะการเงินส่งผลอะไรช่วงนี้รายได้ใหม่ๆช่องทางใหม่ๆเพราะดาวอังคารต้อง action ต้องลงมือด้วยตัวเองรายได้มาจากความสามารถตัวเองรายได้มาจากการเดินทางด้วยนะคะฉะนั้นช่วงนี้อย่าใจร้อนในการใช้จ่าย ใช้จ่ายนะคะอ่ารอบคอบตรวจทานเอกสารดีๆนี่คือภาพรวมการพยากรณ์นะคะสรุปแล้วงานมีโอกาสเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เงินนะคะมาจากการวางแผนนะคะอ่าและก็การมีแรงบันดาลใจที่ดีนะคะเงินเนี่ยจะเข้ามาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองเป็นหลักเลยความรักก็ไปในทิศทางที่ดีนะคะสุขภาพภาพรวมยังถือว่าดีอยู่ยกเว้นใครที่มีโรคภูมิแพ้โรคประจำตัวก็อย่าลืมพักผ่อนบ้างนี่คือภาพรวมนะคะที่อาจารย์พยากรณ์แบบสรุปสรุปอาจจะเร็วหน่อยนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะคลิปนี้อาจารย์จะมีปิดท้ายให้ เอ ไอ พยากรณ์แบบนะคะตามดวงดาวเลยนะคะไล่มานะคะการให้ เอ ไอ คือหมายถึงเสียงค่ะส่วนนะคะเนื้อหาการพยากรณ์อาจารย์เป็นคนคำนวณนะคะมาแล้วนั่นเองนะคะก็เป็นเกณฑ์ไม่ว่าจะอาจารย์พยากรณ์หรือ เอ ไอ ก็เป็นเกณฑ์นะคะเพื่อนสิ่งสำคัญเลยดวงชะตาของทุกท่านอยู่ภายใต้จิตวิญญาณของตัวเองนะคะการพยากรณ์เป็นเพียงแค่แนวทางสถิติเท่านั้นนะคะฉะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะไปร่วมรับฟังการพยากรณ์แบบเต็มรูปแบบนะคะท้ายคลิปได้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ami พบกับพยากรณ์ดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมดาวใหญ่ ดาวพฤหัสบดีสถิตในเรือนวินาศ พฤหัสในเรือนวินาศบ่งบอกถึงช่วงเวลาที่สัญชาตญาณความรู้ลึกซึ้งความเชื่อความลับและจิตใต้สำนึกจะมีอิทธิพลมากกว่าปกติ คุณอาจรู้สึกอยากเก็บตัวคิดวิเคราะห์ลึกขึ้นหันไปหาธรรมจิตวิญญาณหรือการค้นหาความหมายชีวิต บางท่านมีโชคลาภจากสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากผู้มีบุญคุณ ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนลาภะ มฤตยูส่งแรงพลิกผันเข้ามาในเรื่องโชคลาภการเงินจากความร่วมมือหรือผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์ จะมีเรื่องไม่คาดฝันเกี่ยวกับรายได้หรือโอกาสที่มาจากกลุ่มเพื่อนหุ้นส่วน สำหรับคนทำงานออนไลน์งานด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีหรือดิจิทัลมีเกณฑ์พุ่งแรงแบบทันควัน ดาวเสาร์อยู่ในเรือนสุภะ เป็นช่วงที่คุณต้องรับผิดชอบมากขึ้นในเรื่องของการเรียนการเดินทางไกลหรือแผนชีวิตระยะยาว ดาวราหูอยู่ในเรือนมรณะ ดาวเงาของกรรมและแรงดึงดูดอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการจบความลับทรัพย์ที่ไม่เปิดเผย คุณอาจเผชิญกับการสูญเสียการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจหรือมีเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินทรัพย์สินมรดก ให้ระวังความลุ่มหลงความลับในความสัมพันธ์หรือเรื่องทางการเงินที่ไม่โปร่งใส เหมาะกับการวางรากฐานอย่างมีระบบเช่นเรียนต่อวางแผนย้ายที่อยู่อาศัยต่างประเทศหรือศึกษาธรรมะขั้นลึก ภาพรวมดาวจร ดาวศุกร์เข้าพบเรือนกรรมดาวศุกร์นำเสน่ห์ความนุ่มนวลและโอกาสดีเข้ามาในเรื่องงาน ดาวพุธดาวอาทิตย์เข้าพบเรือนวินาศส่งเสริมพลังแห่งการสังเกตในเงาและความคิดลึกซึ้ง เหมาะกับงานเบื้องหลังงานจิตวิทยางานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ แต่ต้องระวังเรื่องข่าวหรือความลับที่ถูกเปิดเผยหรือความคิดฟุ้งซ่านเกินไป คุณอาจได้รับโอกาสใหม่จากเพศตรงข้ามหรือคนมีอำนาจ งานที่เกี่ยวกับศิลปะความสวยงามบันเทิงหรือการบริการจะโดดเด่น ดาวเกตเข้าลัคนาเสริมพลังลึกลับช่วยเปิดพลังจิตวิญญาณและทำให้คุณดูมีพลังที่คนรอบตัวสัมผัสได้ สำหรับชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎค่ะ เดือนนี้ขอสรุปดังนี้ เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนผ่านด้านจิตใจการงานและโชคลาภแบบไม่คาดฝัน เรามาเปิดแผนที่จักรวาลกันเลยค่ะว่าดาวจรส่งผลอย่างไรกับชาวกรกฎบ้าง ภาพรวมของดาวใหญ่ เริ่มกันที่ดาวใหญ่สี่ดวงที่ส่งผลกับชีวิตคุณแบบลึกซึ้งในระยะยาวค่ะ ดาวอังคารเข้าพบเรือนกดุมภะให้พลังกล้าเสี่ยงมีเกณฑ์รายรับรายจ่ายเข้ามาเร็วและหมดเร็วไม่เหมาะกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงควรวางแผนการเงินให้รอบคอบ ดาวพฤหัสบดีขณะนี้โคจรอยู่ในภพวินาศหมายถึง เป็นช่วงที่คุณจะหันมามองโลกภายในมากขึ้นสนใจธรรมะสงบตัวและมีพลังจากจิตใต้สำนึกอย่างชัดเจน บางคนอาจได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญเก่าที่ทำไว้กลับมาสนองค่ะ ส่วนดาวมฤตยูในภพลาภะหมายถึงเรื่องโชคลาภการเงินและเพื่อนร่วมงาน คุณจะพบกับความ เปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัวมีรายได้จากเทคโนโลยีหรืองานนอกกระแส ใครทำงานออนไลน์ค้าขายหรือลงทุนด้านดิจิทัลถือว่าดาวส่งแรงหนุนเต็มที่ค่ะ ดาวเสาร์ยังคงสถิตในเรือนสุภาความสำเร็จและการศึกษา คุณจะต้องใช้ความพยายามอดทนและวางแผนชีวิตระยะยาวอย่างมีวินัยค่ะ เหมาะสำหรับการเรียนต่อสอบแข่งขันหรือวางรากฐานชีวิตใหม่ๆและสุดท้ายดาวพระราหูโคจรอยู่ในเรือนมรณะ เป็นช่วงที่คุณต้องปล่อยวางสิ่งเก่าเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในชีวิต ระวังเรื่องหนี้สินความลับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันค่ะ ดาวจรประจำเดือน ต่อไปมาดูดาวจรที่ส่งผลชัดเจนในช่วงเดือนนี้นะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่เรือนการงาน ส่งผลให้การงานโดดเด่นมีเสน่ห์ได้รับความนิยมหรือมีโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่ โดยเฉพาะสายงานที่เกี่ยวกับความงามศิลปะหรือการบริการงานมีคนช่วยเกื้อหนุนดีมากค่ะ ดาวพุธและดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพวินาศ บ่งบอกถึงช่วงเวลาที่คุณควรระวังเรื่องเอกสารความลับและสุขภาพจิต ความคิดอาจฟุ้งซ่านเหนื่อยง่ายต้องพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการดราม่าหรือความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ดาวเกตเข้าสู่ลัคนาหรือเรือนตัวตน เสริมพลังจิตให้คุณดูน่าเกรงขามมีเสน่ห์ลึกลับและคนรอบข้างรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างจากคุณ ใครที่สนใจสายจิตวิญญาณสื่อสารกับตัวตนภายในถือว่าเหมาะมาก และสุดท้ายดาวอังคารเดินเข้าสู่เรือนกดุมภะ การเงิน ทำให้คุณมีไฟในการหารายได้แต่รายจ่ายก็มากตาม ควรระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรืออารมณ์ร้อนในการใช้เงินแบบไม่คิด สรุปคำพยากรณ์ภาพรวมของชาวราศีกรกฎในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ว่า การงานมีโอกาสดีเข้ามามีคนอุปถัมภ์ช่วงนี้ควรตั้งใจสร้างผลงานให้เต็มที่ การเงินมีแรงบันดาลใจในการหาเงินแต่ต้องวางแผนรายจ่ายให้ดี ความรักมีความลับความลังเลหรือความไม่ชัดเจนควรใช้สติไม่ใช้อารมณ์ สุขภาพระวังเรื่องฮอร์โมนภูมิแพ้หรือปัญหาด้านจิตใจพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ คำแนะนำเสริมดวง คำแนะนำในการเสริมดวงของคุณในเดือนนี้ ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลวัดป่าหรือช่วยเหลือคนเจ็บคนยากไร้ ใช้กลิ่นหอมธรรมชาติเช่นลาเวนเดอร์หรือไม้จันทน์เพื่อเสริมพลังสมดุล เขียนบันทึกพักผ่อนกับธรรมชาติและอยู่กับตัวเองบ้างจะช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับพลังลึกในตัวคุณได้ค่ะ สีมงคลประจำเดือน ขาวเงินครีมและน้ำเงินอ่อน และควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจสำคัญในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ มิถุนายน ดาวหลายดวงจรอยู่ในเรือนวินาศอาจทำให้มองเรื่องต่างๆไม่ชัดเจนค่ะ ทั้งหมดนี้คือคำพยากรณ์ดวงชะตาราศีกรประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ami เพื่อไม่พลาดพลังจากจักรวาลและคำพยากรณ์ดีๆในทุกเดือนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอให้พลังแห่งดวงดาวนำทางชีวิตคุณไปสู่ความสมดุลความสำเร็จและความสุขทุกประการค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตาม